คำเตือน mod นี้สามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ พี ซี ของคุณได้ แต่มันไม่ใช่เป็นไวรัส สิ่งที่ mod สามารถทำได้มีเพียงแค่สร้างไฟล์ข้อความ เปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็เปลี่ยน Desktop Background mod นี้สามารถที่จะโชว์ ไอ พี Data ของคุณได้ ถ้าคุณอยากจะซ่อนสามารถใช้คำสั่ง Save ไอ พี ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่ม I'm ready ครับผม โอ้ Wait, who are you? สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโพสต์อีกแล้วนะครับใน Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ part นี้ครับเราอยู่กับ mod ที่มีชื่อว่า Inside the System ครับ mod นี้นะครับจัดอยู่ในหมวดของ Horror Mod ก็คือ mod สยองขวัญนะครับ ว้าว คืนนี้ดวงดาวทั้งสวยงามเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะ ขอขอ intro แป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะ พี่ชื่ออะไรเนี่ย Cool Player สามศูนย์สาม อย่างที่ทุกท่านเห็นเมื่อตอนต้นเทปครับว่าเขามีขึ้นคำเตือนเรื่องเกี่ยวกับ mod นี้สามารถเข้าถึงโปรแกรมในคอมได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ไวรัสนะครับพี่จีก็จะเชื่อในคำเตือนนั้น แล้วก็จะลองเล่นเอาชีวิตรอดดูก็แล้วกันนะฮะเห็นฝรั่งหลายๆคนเขาเล่นแล้วเขาบอกว่า mod นี้การันตีความน่ากลัวเลยนะฉะนั้นก็จะมาลองดูสักหน่อยก็แล้วกัน เริ่มต้นก็เหมือนเช่นเคยครับทำ crafting table นะฮะแล้วก็ standard พื้นฐานของเราคือที่ขุดหินแล้วก็ที่ขุดไม้มานะครับ โอ้ภาษาญี่ปุ่นเคียวโมโทนาชิเดสเน่ดีนะผมอ่านญี่ปุ่นบางคำออกนะครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกมากเลยนะฮะแล้วแล้วท่าน Cool Player ท่านจะขึ้นมาไหมอ่าขึ้นมาแล้วนะฮะเราจะมีเพื่อนอยู่ในโลกใบนี้ครับก็คือคุณผู้เล่นที่เท่ที่สุดในโลกสามศูนย์สามนะครับซึ่งเขาก็จะยืนคุยกับเราไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาจะไม่ทำอะไรกับเราใช่ไหมเย้ฉันเจอกระต่ายแล้วกระหากระต่ายไหนอะไหนกระต่ายครับพี่พี่พี่ Cool Player ตอนนี้เห็นแต่ไก่กับวัวกับโอ้ยเมาส์เมาส์ spin ไก่วัวกับแกะนะฮะทำไมรังเกียจนะครับพี่ช่วยเอาที่ขุดหินของผมไปทำการขุดหินให้หน่อยได้ไหมฮะเขาไม่เอาอ่ะเขาไม่เอาอ่ะนายอยากช่วยฉันสร้างเนโกะคาเฟ่กับฉันไหมอ่าเนโกะคาเฟ่เนโกะคาเฟ่ก็คาเฟ่แมวใช่ไหมเออขอโทษนะพี่ Cool Player พี่พูดเรื่องอะไรคะเนี่ยเราอยู่ในโลกของ Minecraft นะไม่ใช่โลกโอ้หมู่บ้านสวัสดีครับหมู่บ้าน เอ บี ซี ด้วยเจอไวมากเจอไวมากแล้วก็เดี๋ยวเราเอ่อขออนุญาตฉบเจ้าแกะพวกนี้ทำเตียงหน่อยก็แล้วกันเฉาะเข้าให้โอเคครบแล้วฮะเขาวิ่งตามเราตลอดเวลาเลยเว้ยนี่ยังไงเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มเริ่มไม่สบายใจแล้วรู้เลยไหมท่านผู้ชมฮะผมกำลังคิดในหัวนะฮะว่าเราจะเปิดศึกกับเขาดีไหมในใจพี่จีคิดว่าเราอาจจะต้องเปิดศึกกับไอ้เจ้าหมอนี่นะเนี่ย ฮ่าฮ่านายตลกจังเลยอ่ะอ้าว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 หาว่าเราตลกเหรอเดี๋ยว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 หนึ่งทีฮะหนึ่งทีหนึ่งเอาไม่โดนหนึ่งที อีกหนึ่งทีโอ้อุ้ย ฉันไม่ชอบให้นายฆ่าฉันเลยอ่ะอ้าว ขอโทษครับขอโทษครับ แต่เราเข้ามาที่หมู่บ้าน เอ บี ซี แล้วเดี๋ยวนะเราเราสามารถจิกอะไรได้บ้างไหม เอ้ย save ก่อนโอเค save เรียบร้อยเป็นหมู่บ้านที่ไม่เล็กและก็เอ่อไม่ใหญ่นะฮะอุ๊ย creeper กลัวจังเลยโคว่าแปลว่ากลัวนะครับเอ่อแต่ว่าตอนนี้ ไหน creeper คะเนี่ยยังสว่างคืนที่หนึ่งวันที่หนึ่งอยู่เลยพี่ เออขอขุดหินก่อนก็แล้วกันเอาเฮ้ยเดินติดตัดหน้านึกภาพนะถ้าเกิดว่าสตีฟตัวเนี้ยจู่ๆแบบตาขาวขึ้นมานี่คือแบบ <laughs> ไอไอ quit เลยนะคือออกเลยอะเลิกเลย <laughs> แต่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะผมว่า mod นี่เขาคงไม่ไม่ทำถึงขนาดนั้นหรอกมั้งฉันไม่เคยมีเพื่อนแบบนายเลยอะเออเดี๋ยวนะผมเป็นเพื่อนคุณตอนไหนฮะเนี่ยคุณเอาแต่เดินตัด เดินตัดหน้าอยู่นั่นแหละเฮ้ยเอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย เนี่ยเดินตัดหน้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักทีขออีกสักทีขออีกสักที อีแน่เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมฮะนายอยากทำให้ฉันโกรธเหรอใช่เราเนี้ยเริ่มคิดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเอามานี่เลยแปะเลยโทษฐานที่นายเดินตัดหน้าฉันหลายรอบฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันขออนุญาตลบนายออกจากโลกใบนี้ก็แล้วกันนะเอาละสตีฟสามศูนย์สามถึงแม้นายจะชื่อครูเพลเยอร์เป็นผู้เล่นที่เท่ที่สุดก็ตามแต่ฉันขอสั่งให้นายออกจากโลกใบนี้ฉันเริ่มรำคาญที่นายฆ่าฉันแล้วนะ ฉันก็เริ่มรำคาญที่นายตัดหน้าฉันเหมือนกัน ไม่ยอมออกใช่ไหม ไม่ยอมออกแต่โดยดีใช่ไหมฮะ ยังไงพี่ชาย อุ๊ยเมื่อกี้ผมทำเขาโกรธจริงว่ะเอาแล้วครับ ผมรู้สึกว่า เราเริ่มจะสร้างเรื่องแล้วครับแล้วหนังสือมายังไงวะน่ะคีย์กุญแจเกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนายมีเวลาเพียงแค่สามวันในการไขปริศนาจะมีไฟล์ทั้งหมดสามไฟล์อยู่ในคอมของนายตามหาไฟล์เหล่านั้นและทำการแกะโค้ดทั้งหมดและจากนั้นส่งคำตอบมาที่ช่องแชทถ้านายทำสำเร็จแล้วก็โลกของนายก็จะปลอดภัย เอาแล้วครับเขามีส่งไฟล์อะไรมาในคอมคะน้อยนี่ฮะแล้วเราจะหาไฟล์ในคอมเรา ยังไงอ่ะ มันอยู่ใน setting เงี้ยเหรอทำเตียงก่อนแล้วกันนะครับโอเคได้เตียงมาแล้วนะฮะแล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะจะว่าไป อ่าขอยึดบ้านหลังนี้เลยเป็น shelter เลยก็แล้วกันนะทำเตาเผาสักครู่หนึ่งนะโอเคเตาเผาพร้อมแปะไว้ตรงนี้แล้วก็เอาอ่าอันนี้ก็ได้อ่ะทำเป็นเชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเผาอาหารด้วยแถวนี้มี smoker ให้ผมได้ขอยืมใช้หน่อยไหมฮะ ฮัลโหลครับโอนิโต fishing table ไม่ใช่เอ้ยจริงๆเราไม่ต้องเผาอาหารก็ได้นะเรามีเนี่ย อาหารแบบฟรีๆนะให้เราได้เก็บนะครับเจาะ hay bale ไปไอ้แล้วก็เลยหวังว่าจะไม่โกรธนะครับแต่คนที่โกรธตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นไอ ไอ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 เมื่อกี้สตีฟสามศูนย์สามนะฮะ ไปตบเขาจนเขา ตาแดงจอแดงเต็มๆเลยเมื่อกี้ไม่รู้เขาจะทำอะไรกับคอมของผมนะแต่ค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าผมมีโปรแกรม Security และก็ป้องกันไวรัสขั้นสุดอยู่ ประกอบกับคำเตือนตอนเริ่มเกมนี้ด้วยนะ ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ไวรัสนะครับ แค่สร้างไฟล์ในคอมนี้ก็ จะลองเชื่อดูก็แล้วกัน <laughs> ย้ำอีกรอบว่าจะลองเชื่อดู แม้ในใจผมจะมีความค้านค้านอยู่บ้างว่าเอ๊ะมันเชื่อถือได้จริงๆใช่ไหมนะแต่คนเขาเล่นเยอะนี่ mod เนี้ยมันก็ต้องแบบ เออ ก็ต้องก็ต้องปลอดภัยเหรอวะ ถ้า mod มันไม่ปลอดภัยคนคงไม่เล่นหรอกจริงไหม อุ๊ยขอโทษครับเอ๋อ เอ๋อ โอ๊ยแหลก หมอนี่เขาแปะป้ายด้วยอ่ะ เอากดแท็บได้ด้วยเอ้ามันกด multiplayer ได้ด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ นายรู้จักประเทศนี้ไหมประเทศไทยนะ เออก็พอรู้จักประเทศไทยอยู่ครับเห็นเขาว่า ประเทศไทยนั้นเป็นดินแดนอะไรนะ Land of Smile ใช่ไหม ก็พอรู้จัก อะไรอ่ะ ฉันกำลังมองนาย รวมไปถึงเหล่า creature ทั้งหมดในโลกใบนี้ด้วย จะบอกว่าม็อบทั้งหมดกำลังจ้องผมเหรอ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอาดีๆอุ้ยเฮ้ยเขาเขาจ้องเขาเหมือนเขาจะจ้องเหมือนกันนะ โอ้ยวัว อุ้ยดูอุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ยวัวกับหมูแกะมันมันพยายามจ้องผมอยู่ อะไร ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย โถ่เอ้ยแล้วผมจะหาไฟล์สามไฟล์ที่ที่หนังสือมันเขียนไว้ยังไงวะเนี่ยฮะ เอาป้ายออกดีกว่าเพื่อความสบายใจ <laughs> ผมไม่ผมรู้สึก <laughs> ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เอาป้ายเผาเลยอะ <laughs> โอเคผมขออนุญาตเอา เอ่อเหล็ก โกเลมนะครับมา อุ้ยอุ้ยเกือบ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 พลาดเกือบพลาดแล้วไหมล่ะ โอเค เรียบร้อยได้เหล็กมาแล้วครับ เหล็กแบบ speedrun เด็กเหล็กแบบวิถี speedrun ได้มาอู้ห้าก้อนกำลังแจ่มเลยครับเราเอาเหล็กมาอ่าทำ ทำอ่าโอเคทำที่ขุดเหล็กก็ได้ ฝากเหล็กไว้ก่อนนะแล้วก็เราฝากหนังสือได้ไหม ตกใจหมดโอ้ยพี่เอา พี่พี่นอนเตียงผมแล้วอะ จะว่าไปนี่มันกำลังจะเข้า วันที่สองนี่ใช่ปะเพราะว่าถ้าเรายึดตามหนังสือที่เขาเขียนไว้อะเรามีเวลาแค่สามวันใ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 นโลกใบนี้ เอาไงดีวะมาทำท็อตก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะไปที่เหมืองนะ หาเหมืองลงนะครับแล้วก็เพื่อความสบายใจนะครับผมขอ อ่าเอ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซอมบี้มาว่ะซอมบี้มา เอ้ยเราต้องทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์ เอ็น พี ซี มาผมผมจัดการเองไอพี่ไอพวกซอมบี้เนี่ยโอ้มาเยอะเลยเว้ยมาเยอะก็ไม่ก็ไม่กลัวโอ้ยไอ้โดนโดนโอ้ยโดน เอ้ยเอ้ย โอเค อุ้ย พี่มองอะไรพี่พี่กำลังจ้องมองน้องอยู่พี่ไม่ต้องจ้องผมก็ได้นะ หูฟังเกือบปลิว Oh what the fuck อ้าว Yo what the hell เอ่อเอ่อ what what เอ้า อะไรอะไรอะไร multiplayer ไม่ cancel ใช่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราโดนไอ้คูเพเยอร์เตะออกจากเซิร์ฟเหรอ อุ้ยยังจอสั่นอยู่พี่ อะไรเนี่ยเออ เออ Oh my god Oh my god ไป โอ้แล้วมันเจอจอสั่นมาก อะไรวะหน้าพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ พี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอ suffocate ไหม เดี๋ยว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 มองอะไร ตีเขาได้ไหมเนี่ยตีเขาได้ไหมตีไม่ได้ด้วย ตีไม่ได้ด้วยเอ่อทำไงดี เอาเอาเขา suffocate ได้ไหมเอาเขาแบบเนี่ยไปจมอยู่ในนี่ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ได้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 ไงได้ไงได้ไง อะไรวะน่ะ you made data อะไรเอ่อคีกะอ่าไม่อ่าไม่รู้เรื่องว่ะตอนนี้โทษทีอันนี้เป็นจอสั่นจริงๆนะไม่ได้มาจากที่ใส่เอฟเฟกต์นะครับคือจอเกมผมกำลังเจิกสั่นๆอยู่เนี่ยแล้วเขาก็พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยนี่พี่จะเอาไงกันแน่ฮะจะเอาไงกันแน่ไอ้คูลเพลเยอร์ฮะจะเอายังไง เฮ้ย หายไปแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าผม ผมสังหารเขาไปแล้วไอ้นั่นยังจ้องโอ้ไก่โอ้มันจ้องหมดทุกคนจริงๆว่ะ ไอ้พวกสิงสาราสัตว์มันจ้องผมหมดเลยเดี๋ยวนะผมคงต้องหาโค้ดแกะแกะแล้วล่ะไม่งั้นไม่งั้นผมว่ามันมันมีอะไรแบบ หนักหน่วงแน่ๆแม้ว่าเขาจะให้เวลาแค่สามวันครับแต่เพียงแค่ผมกดปุ่ม pause ครับมันก็จะไม่รับเวลาต่อไปขอหาไอ้กุญแจนั่นก่อนที่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยมันอยู่ใน มันอยู่ในอันนี้อ่ะคีย์ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมขอจดก่อนอันนี้คือโค้ดที่หนึ่งนะผมขอจดก่อนนะนี่คือโค้ดแรกนะ key ที่สองมันอยู่ในเนี่ยฮะ user ครับ key ที่สองคือโอ้โหนี่มันเลขไอ้เลขคอมพิวเตอร์อะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายที่อยู่ในโฟลเดอร์ mod ของอ๋อของไอ้ที่ผมแยกไว้โอเค สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า สี่สิบเจ็ดอ่ะโอเคแอบน่ากลัวเหมือนกันนะเขาสามารถสร้างโฟลเดอร์ในเครื่องเราได้โดยที่เราแบบไม่รู้ตัวนะฮะอ๋อไอ้เลขศูนย์หนึ่งมันแปลว่า the binary code ใช่ไหมโอเคผมได้เว็บ translate แล้วผมจะเอาไอ้โค้ดอันแรกนี้นะครับที่เป็นเลขศูนย์หนึ่งนะครับมาแปลก่อนแล้วก็ convert ครับ อะไรอ่ะ Morse code เหรอผมว่าน่าใช่แน่เลย Morse code generator เอามาแปลดิฟึบออกมาเป็นอะไรอ่ะไม่ใช่ Morse code เหรอผมลองเปลี่ยนเว็บดูนะฮะปึ๊บ by Kurokawa Reito on อะไรอ่ะนี่คือโค้ดของ ของไอ้ศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหม ผมแยกไว้ก่อนนะอันนี้คืออันแรกที่แปลแล้วนะครับทีนี้ปัญหาต่อมาคือไอ้เลขชุดอันเนี้ยครับมันน่าจะเป็นโค้ดอะไรบางอย่างถามเจมินี่ดิเจมินี่ถามอะไรหน่อย มันคือโค้ด เอ เอส ซี ไอ ไอ แปลออกมาคือ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบสาม ครับเอาผมก๊อปไปก่อนแล้วกันนะ อันสุดท้ายคือไอไอคำอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่าไอชุดอันเนี้ย ชุดแรกเนี้ยคืออะไรอ่ะ พิมพ์ตรงๆนี่เขาจะรู้ไหมเนาะ Common Clipper คืออะไรอ่ะ โค้ดอะไรวะเนี่ย หึ มันคือโค้ดเลขเหรอ ถ้าเอาโค้ดเลขไปแปลกับเจมินี่เมื่อกี้ดิ โค้ดเลขอ่ะ ออกมาเป็นอะไร โอ้โห ยาวปื้ดเลย ออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย เลข ฮะ โอเค แกะข้อความได้แล้วครับ สับข้อความแรกที่เป็นไปได้นะครับ ก็คืออายานามิไอโกะนะฮะ was killed ครับ ก็คือถูกฆ่าโดยคนที่ชื่อว่าคุโรคาวะเลโตะครับ เขาถูกฆ่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปีอ้ากดผิด ปี สองพันสิบสาม ฮะ นายอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เหงาใช่ไหมล่ะ What ขนลุกว่ะ เขาลบม็อบทั้งหมดออกจากเกมเหรอ จริงปะเนี่ย นี่เขาเอาออกหมดเลยเหรอ เอ็น พี ซี หายหมด เอ้ย อย่างงี้ใจไม่ดีเด้อ ไอ้สตีฟคูเพเยอร์มันลบม็อบออกจากเกมหมดทุกตัวเลยครับ หายหมดทั้งทั้งทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะ โอ้โห เหลือแต่ไข่ไก่ไว้อ้าเหลือแต่ไข่ไก่ไว้ นี่คือพอแกะโค้ดได้ปุ๊บเขาก็ลบม็อบปั๊บอย่างเงี้ยเลยเหรอ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยจริงๆ monster ก็ไม่มี อือหือ ใช่จริงๆฮะ monster ก็ไม่มี ข้อดีก็คือว่ามันไม่ต้องระแวงหลังว่า creeper จะมาแล้ว แต่ข้อเสียคือนี่กลายเป็นศึกระหว่างผมกับครูเพเยอร์เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกับกับ save โลกนี้หรือเปล่าฮะเนี่ย ตอนนี้เรารอเวลาให้ถึงครบกำหนดสามโอ้ย กำลังจะบอกว่ารอครบกำหนดสามวันครับ เพราะเราไม่แน่ใจว่าไอ้โค้ดที่เราแกะไปเนี่ยเนี่ยไอ้โค้ดเนี่ยที่เราเขียนไว้เนี่ย จะถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งมันมีอยู่สอง scenario ก็คือว่าตัว mod เนี้ยเขาอาจจะต้องรอให้ครบกำหนดสามวันแล้วเขาจะเฉลยว่าโอเคถูกหรือไม่ถูก กับอีกอันนึงคือผิดเว้ยเลยไม่มีการแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไง โอเคเราขึ้นข้างบนดีกว่าครับเราได้ของมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รู้สึกว่าไอ้หลุมถ้ำอันนี้ไม่รุ่งครับ เอาจริงนะพอตั้งแต่ไอ้คูเพเยอร์มันลบม็อบออกจากเกมไปมันก็หลอนใช้ได้นะ คือกลายเป็นว่าตอนเนี้ย ไม่มีใครแล้วอ่ะเหลือแต่เขาเหลือแต่เรากับเขาอ่ะแม้กระทั่ง monster ที่ควรจะเกิดในเวลากลางคืนก็ยังไม่เกิด ทั้งๆที่ผมปรับเนี่ยฮะ normal mode นะฮะ ไม่ได้เป็น peaceful แต่อย่างใดเอ้ยนั่นหมู่บ้านใหม่ปะเอ้ยหมู่บ้านใหม่ดิหมู่บ้านใหม่นี่โอ้โห เอ็น พี ซี ก็น่าจะไม่อยู่แล้วแน่เลยเอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็มา อ่าจิกของสักนิดหน่อยก็แล้วกัน อุ้ยมี blacksmith ด้วยนี่ใช่ป่ะนี่ไง blacksmith ไม่ได้เห็น blacksmith มานานปกติเราเจอแต่หมู่บ้านแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้เจอแบบเนี่ย black สมง blacksmith อะไรอย่างนี้นะฮะ มีของอะไรไหมอู้มีมี มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เอามาเลยหูมีเกาะม้าแต่ม้าไม่มีแล้วอะม้าโดน delete ไปแล้วอะ โถ่เอ้ย อู้ emerald แต่ แต่มีมีก็เท่านั้นอะมันแลกของอะไรไม่ได้แล้วอะไม่มีใครอยู่เลยอะ เอ้ย อะไรข้างล่าง ฉันขอดูหน้านายก่อนที่นายจะตาย ฮะ ผมใช้กล้องนู้นถ่ายอยู่แต่มันเปิดเว็บแคมอีกอันนึง <laughs> อะไรเสียงอะไร ปิดก่อน What อะไรอ่ะมันแปะป้ายอะไรอีกอ่ะ I think you น่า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  no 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 เอาไปออกไปเลยนะฮะเอาเอาเอาทิ้งไปด้วยครับไม่แล้วไม่เก็บครับแหมมันมันเริ่มแล้วครับเอาดีๆพ่อหนุ่มเอาดีๆเล่นอย่างนี้ไม่สบายใจนะบอกก่อนนะมันกำลังทำให้ Minecraft ของฉันกลายเป็นเกมผีอย่างแท้จริงนะเนี่ยรู้ไหม เดี๋ยวผมย้ายสำโนครัวทั้งหมดมาอยู่ที่นี่ดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะ มันจะไม่มีใครอยู่ก็ตามนะแต่ว่าคือมันมีบ้าน blacksmith ไงจะได้ไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะแยะแล้วก็คือรอรอเวลาเลยอะอุ้ยแต่ว่าไอไอซีเมื่อกี้นี่ขนลุกขนลุกจริงๆนะไม่คิดว่ามันจะทำการเปิดกล้องให้เราแบบตะเอกขึ้นมาอย่างนั้นอะ เวลาวาเอ๊ะเรามาถูกทางปะเนี่ย มันจะไม่เหมือนจะไม่ใช่ เอาแล้วครับจะเช้าแล้วครับ จะเข้าสู่วันที่สามแล้วครับตอนนี้หวั่นใจมากเลยว่าถ้าเข้าสู่วันที่สามอะไรจะเกิดขึ้นเพราะดูจากลักษณะแล้วเนี่ยไอ้โค้ดที่ผมเขียนน่าจะผิดแน่ๆเลยว่ะ คือมันมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะนอกจากความน่ากลัว มาขนสัมภาระครับ ขนเข้าของเราไปอยู่ blacksmith ดีกว่า หมู่บ้านนี้เคยเรียบร้อยแล้วครับไม่มีใครอยู่แล้วครับและรวมไปถึงที่ใหม่ด้วยครับก็ไม่มีใครอยู่แล้ว โดนครูเพลเยอร์ดีดดีดนิ้วธานอส snap ไปหมดทั้งโลกแล้วฮะ มาแล้วจ้าโอเคกลับมาที่ blacksmith ครับแปะก่อนเลย crafting table แปะเอาไว้โอเคกล่อง chest โอ้ย โอ้ยไอ้ ใช่ วิ่งไปจูบหน้าเขาเลยเมื่อกี้ เออ อะไรอ่ะ เดินได้ใช่ไหม เดี๋ยว บั๊กปะเนี่ย หรืออะไร มันคือ world เออ generation error ใช่ไหม อ๋อ เหมือนเหมือนจะเป็น world generation error ครับ ตกใจหมดว่ามันลบ world chunk อันนี้ไป เอ๊ะหรือมันลบจริงวะ เดี๋ยวนะ คลิกขวาค้างก่อน เราต้องใช้สูตรคลิกขวาค้างครับ ใช่ไหมยังไง น่าจะเป็น world generation error อ่า world generation error ขอเพียงแค่เราคลิกขวาให้มันเนี่ยให้มันบล็อกมันกลับมา generate ตามปกตินะครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะเนี่ยฮะกลับสู่สภาพปกติได้ เจอแล้วเจอป้ายแล้ว เอาป้ายนี่คืออะไรเนี่ย เอาเอาข้อความมันหายไปแล้วอ่ะ ข้อความหายไปแล้วก็ช่างปะไรครับ เอาทิ้งไปเลยฮะ ถ้าเรามีเหล็กอีกสักสองก้อนนะ เราจะทำให้ได้เลยทำชุดเหล็กได้ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร เราเก็บไอ้นี่ไม่จำเป็นใส่ในนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ พวกนี้มันไม่ได้ใช้แล้วไงมาเพราะว่ามันไม่มี มัน <laughs> ไม่มีอะไรให้เราทำแล้วได้แล้วนะฮะ อ่ะ เก็บไปก่อนกันแล้วกัน เราเหลือไว้แค่ไอ้สิ่งที่จำเป็นพวกบล็อก พวกอ่าไม้หิน cobblestone อะไรก็ว่าไป แล้วมันยังไงกับไอ้ตรงนี้เนี่ยฮะ เราออกเกมเข้าใหม่ได้ไหมผมกลัวว่าถ้าออกแล้วปุ๊บมันจะเกิดอะไร เอ้ย ตกใจหมด กลัวว่าถ้าเกิดเราออกเกมเข้าใหม่ปุ๊บเนี่ย มันจะเอ่อมันจะมีผลอะไรกับกับกับเซิร์ฟ world นี้หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยไม่อยากออกเข้าใหม่ตอนนี้นะครับ เอ้ย อะไร หยุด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 มันมันคือมันคือเอ่อมันคือคลิปเฉยๆ ดีนะผมเคยเห็นไอ้เจ้านี่ในเว็บ lomando dot com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บเอ่อเว็บผีของญี่ปุ่นนะฮะ ปิดออกไปก่อนแป๊บหนึ่งครับ อะไรเนี่ย What มันเปลี่ยนเดสก์ท็อปผมจริงว่ะ แล้วแล้วยังไงเนี่ย What สุดท้ายแล้วโลกนี้ก็ถูกทำลาย ทำไมนายถึงไม่ช่วยฉัน บางทีฉันอาจจะสมควรที่จะต้องตาย มันลบโลกเราเหลือแต่ลาวา เราอยู่ไหนเนี่ย Inside the Step End Game End Game จริง ๆ ว่ะ อยากรู้ว่าถ้าเรานอนจะเกิดอะไรขึ้น นั่น ว่าแล้วเชียว เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Inside the System Mod ครับ เป็น mod ผีในเกม Minecraft ที่ผมต้องยกนิ้วโป้งเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่านี่คือ mod ผีที่ถ้าผมสะดุ้งสะดุ้งได้ตลอดเวลาจริง ๆ แล้วก็ชอบกิมมิคที่เขาให้เราไปแกะโค้ดจากไม่ใช่แค่ในเกมแล้ว แต่มันคือหาโค้ดในเครื่องของเรา แล้วก็ทำการ decode แล้วก็เอามาใส่ในเกม แม้ว่าอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็น bad ending นะ เพราะว่าโลกเราถูกทำลายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถแกะโค้ดได้ มันก็น่าจะเป็น good ending ได้นะครับ ดีนะยังไม่กดหยุด record ผมลืมแปลไอ้รูปนี้ว่ะ รูปเดสก์ท็อปที่มันเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมขอแปลสักครู่หนึ่งนะ เพื่อความรวดเร็วครับ ผมขออนุญาตใช้ เอ ไอ จี พี ที ในการแปลนิดนึงก็แล้วกัน เราเจอกันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Forest of Darkness ป่าแห่งความมืด ไอ ดี ของเขาก็คือ Shadow Enderman หกหกหก เขาชอบสร้างกับดักด้วย Redstone สะสมหัวม็อบ แล้วก็หัวเราะด้วยเสียงแปลกๆ เหมือนไมค์ของเขากำลังรับเสียงจากความว่างเปล่า เธออยู่โตเกียวเหรอ เขาถามขึ้นมาทันที ฉันตอบไปว่า ใช่ แล้วนายล่ะ เขาแค่ตอบว่าก็แถวๆนั้นแหละ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ส่งรูปมาให้ เป็นรูปมือที่ใส่ถุงมือสีดำกับฉากหลังที่เป็นชิบูย่า จะคิดว่าบางทีอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง บางทีเขาก็อาจจะเหงาเหมือนกับฉันก็ได้ เรามาเล่นด้วยกันทุกคืน เขาก็รู้ทุกๆอย่าง ทั้งทางในเขาวงกตลาวาในเนเธอร์ ที่อยู่ของ biome หายาก และเขาก็ได้เล่าเรื่องตำนานเมืองหนึ่งให้ฉันฟัง มีอุโมงค์หนึ่งในเมืองของฉัน บนกำแพงเนี่ยมีตัวเลข สิบสี่ สิบห้า สิบหก เขียนเอาไว้อยู่ ว่ากันว่าเป็นวันที่เด็กผู้หญิงคนนั้นหายตัวไป ฉันได้ส่งอีโมจิคอนรูปหน้าหยีไปให้เขาหือน่ากลัวจัง แต่ในใจก็กลับหัวเราะเยาะแล้วก็คิดว่ามันก็คงเป็นแค่เรื่องแต่งหนึ่งเดือนต่อมาเขาชวนไปเจอกัน ไปดูอุโมงค์ในเรื่องกันเถอะ มันเหมือนในเกมเลย จะไปไหนอะลูก มันดึกแล้วนะ ฉันตอบไปว่าไปกับเพื่อนค่ะ ประกายความดีใจที่ลูกมีเพื่อนสะท้อนในดวงตาของแม่ แต่ฉันก็พูดความจริงไม่ได้ ฉันลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ฉันก็เคยเห็นรูปเขา แล้วก็เคยได้ยินเสียงเขาในโปรแกรม Discord วันหนึ่งมีข้อความเสียงส่งมาว่า ไม่เป็นไรนะไอโก เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนชาขิงเลย อุโมงค์อยู่หลังรั้วลวดหนามชานเมือง ตรงไปทางรถไฟเก่าๆ บนผนังเต็มไปด้วยรูปกราฟฟิตี้ มีตัวเลขอยู่จริงๆ เลข สิบสี่ สิบห้า สิบหก ฉันรอมาประมาณ สิบ นาทีก็แล้ว ยี่สิบ นาทีก็แล้ว จนแสงยามสนธยากลืนสีของท้องฟ้าไปหมด ฉันตะโกนเรียก ชาโด เขาโผล่มาจากหัวมุม หน้ากากสีดำเหมือนเอนเดอร์แมน ตาเป็นลายพิกเซลสีขาว ไงไอโก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียวกันที่ได้ยินใน Discord มันเป็นเสียงแหบแตกแบบหุ่นยนต์ ดันลอดออกมาจากลำโพงพกพา เขาคว้าข้อมือของฉัน ตอนที่ฉันพยายามที่จะถอยหนี กลิ่นน้ำมันเบนซินกับเกล็ดคละคลุ้งจากถุงมือ ฉันถูกลากเข้าไปในอุโมงค์ เสียงกรีดร้องของฉันถูกกลืนกินไปด้วยเสียงสะท้อนจากใต้ดิน เธอชอบเรื่องของฉันใช่ไหม วันนี้ก็คือ เรื่องของหมายเลข สิบเจ็ด สิ่งสุดท้ายที่ฉันเห็นคือมือของตัวเองที่เอื้อมไปจับเสื้อของเขา บนหน้าจอนั้นมีภาพปราสาทไมน์คราฟที่เราสร้างไว้สะท้อนอยู่ และแล้วหลังจากนั้น ฉันก็ตื่นขึ้นมา ที่นี่ อือหือเป็น story ที่ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Creepypasta นี้นะครับ จะว่าไปผมก็อยากจะเอาแบบพวกเรื่องเล่าสยองขวัญ Creepypasta มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แนวแบบนั้นนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้ที่กล่องคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ โอเค ไปจริงๆแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีผีไม่หลอกทุกท่านครับ